สวัสดีครับ ผมตนใต้ครับ ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะไปเที่ยวไปชมไปชิมไปช็อปตามสถานที่แล้วก็ย่านดังกันแล้วล่ะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดายังไงน่ะเหรอครับ ตามตนมาเลยครับ เมนูแนะนำของทางร้านนะครับเป็นเมนูเด็ดนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรพ่อเล้งเอาเป็นว่าเราเนี่ยไม่รอช้าจัดมาเลยดีกว่าครับ
ว้าว เบคอนเนี่ยมีอยู่ในก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับทางร้านเนี่ยเขาก็มีเมนูแนะนำด้วยแหละครับเริ่มต้นด้วยข้าวหมูกรอบพริกไทยอ่อนนะครับผมแล้วก็ข้าวผัดหนำเลียบรวมถึงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับทานพร้อมกับน้ำลำไยชื่นใจมากๆเลยครับ และสำหรับใครนะฮะอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวแบบนี้แล้วก็สามารถมาได้นะครับผมที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเล้งนะครับผมอยู่บริเวณ ซี ดี ซี นะครับผมเลียบทางด่วนรามอินทราครับร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มครับส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยติดตามดูให้ดีแล้วกันนะครับว่า iTeen มีสไตล์เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ